ฟังมาฮ้อนนีเพอเท่าโรบี้ที่รับตาซึมๆอยู่นั้นมือตามงกุ้งขึ้นจับเอากอกออกจากปากแล้วว่าว่าแมนเทเขาเห็นมันลงอาบนำ้ำตั้งแมนคือหมอตาหลวกอยู่ลาดหลวงนี่หละมันซิแมนเจ้าฟ้าไตาหาอย่างเด้เวลาเพียรตรงโบอย,อยู่มันลอยเข้าไปนอนนําเมียน้อยเพียรตรงอีกได้เรื่องนี้ไพโกฮูโบ,มบแมนบบแม่โมซัวแม่โมซัวน่าอาย แม่โบก้าปากมีแต่งหนึกหัวเฮนดี้นำส่วนนางปลาใบหนาของนางแหงแดงขึ่นย่อนความอายสหายเทาตู้เลยว่าว่าเอาละล่มกันมากอดโดนแล้วอีกอย่างหนึ่งก็หดยามกินข่าวง่ายแล้วละพวกเฮาขอเซิร์นพอรลอบีแม่มูซูและนางปลาไปหาประทานอาหารนำพวกเฮา ในเวลาที่ทุกคนพ้วมลุึ้นว่าจะพากันเข่าไปในห้องกินข่านั้นพวกพอเถ่าชีดากับพอดีมาหอดสายเท่าตู้ได้ต้นหักพวกพอเถ่าชีดาอย่างสนิทสนมแล้วเว่้าด้วยท่าทีนับถือเป็นกันเองว่าปึงแม่ตะเวนเกือบเฉียงแล้วหมดแดงครบใสแล้วได้เซิญนเข้าไปในห้องกินข่าซึ่งมีพานอาหารอันแทบหอมอย่างสดสดห้อนจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบอยู่แล้ว แสงเดือนเพ่งเกือบจะสูงขึ้นพ้นไปไหมแสงไฟตะเกียงอยู่ตามหอ้งเฮือนก็ได้หุ่งขึ้นแล้วแต่นางสุภายังบท่านกลับมาแต่ไปอ่มนำนางเอากระบวยตักเอาน้ำที่ใสและเย็นในสานแมน้อยซึ่งไอ้น้องคุดเรียบไว้ตามแคมสนมที่ม่น้ำพอเป็นเบื่อบามตลอดปีในแหล่งนี้มีคนเล่าลือกันว่ามีผีพายไก่แม่ลูกอ่อนหดยามสิน,สนเพลงมันมาคองกุ๊กกุ๊กุกกุ๊ เรียบไปเรียบมาถ่าผีพายดังกล่าวห้องแล้วคนหมักเจ็บหมักไข่หรือตายเป็นต้นแมนเด็กน้อยและคนออกลูกใหม่เรื่องนี้เห็นให้พวกลูกเมียหลานนายพลทหารผ่ายกลัวมีความย่านกลัวที่สุดพวกเขาบกการลงไปในสนมดังกล่าวในยามตะเวนตกดินแต่นางโสภาเพศผู้หนุ่มแน่นของกองพันที่สองผัดมานาั่งอ่บน้ำคนเดียวในเมื่อสินเพลงในแห่งเปลาเดียวและเป็นตะยานดังกล่าวเรื่องนี้ก็เป็นหน้าอาศัศจรรย์นบ่หน่อย สำหรับโี่ยังเสื้อพีสางนางลายนางสโสภาบัวฝ้าบัวฝังนังสุสบูรูปลายต้นตัวของนางอย่างสบายและบทสนใจนำเสียงห้องกุ๊กกุ๊กกกากแต่ลาการใดข่าวหนึ่งอ สำหรับพวกที่ยังเสือเรื่องพีนางไล่นางโซฟาเฝ้าบวฟังนางซุสบูรูปลาตุลตัของนางอย่างสบายและบบสนใจนำเสียงห้องกุ๊กกุ๊กกากแต่ประการใดข่าวหนึ่งนางได้ยินเสียงบาดตินของคนหยางเรียบสนมมานางเบี้ยนตัวยื่อมือไปอัดประตูสวมอาบน้ำให้เจ็บกว่าเก่าแล้วก้มสง่งเบงว่าแม่นภายหยางมานางหลักยิ้มหัวคนเดียวมาหู้ว่าผู้ยางมานั่นเม่นเท่าคามัน นางห้องถามด้วยถือเป็นกันเองว่าไอ้คำมันไอ้ไปใส่มาเท่าคำมันทั้งว่าทั้งนางถ่าอยู่ไกลๆนางโซภาเลยถามว่าไอ้โซหาน้องวะแม่นแท้มีเวียกอย่างโนเมียจะใบมาหาน้องไปซักยาให้ลูกซ้ายลูกลาวเจ็บผัวเลาวผัดโอยู่เออถ้าน้องบิดเดียวนอ้องอามนาม้ำแล้วแล้วให้น้องทายเครื่องกอน นางสุภาถ่ายเขื่อนดีเลว <c oughs> ก็หิวคู่น้ามยางออกมาหาเท้าขมันตามหลังกันเมื่อหาคายได้ระยะหนึ่งนางสุภาจึงสวดหูเมื่อถึงเรื่องที่นางไว้ใจว่าชีวโยกเท้าขมมอมทางว่าด้วยท่าที่สงบเสงย่ยมว่าไอขมันไอหูปลาบึกติหูเท้ปลาแดกปลาบึกมันก็เสบบีบละโบมันอยู่น้ำหลึกไดน้นาก็บมตายตัวลางเถอก็อยู่หลึกลางเถอก็ตื้นเป็นยังนองจึงถามเรื่องนี้ นางสุภายิ้มหัวแล้วว่าความพญาต้อยใส่ว่าไอ้ผู้เอาวาดได้เสมอดั่งปลาบึกแต่หากแป้นคือดั่งปลาซิวอ่าวว้าแล้วนางสุภาหัวสิ๊กซ้อยอยู่ข้าวหนึ่งจึงว่าวา่าไอ้คำมันเอ้ยน้องหูความหลับของไอ้แล้วละความหลับอันใดไอ้บุห็นฮูอุ้ยอย่าสูมาอา ท้าวคำันจึงเป็นนางหบที่มีระเบียบวินัยดีและเป็นผู้หักษาเอกสารสําคัญของกองบรรชาการเมื่อได้ยินคําว่าวต้นเฮเซียความหลับหัวใจของเขาเต้นแหงท้ามแหม่นกลางเวียนนางโซภาอาจจะเห็นได้ขากว่าใบหน้าของท้าวคำันในเวลานั้นบ่มีเลือดจักหยาดท้าวคำันตกสะเสง,งอยืนหมิดอยู่ปานฝันทางยืนนางโซภาก้าวไปได้สองก้าวเมื่อได้ยินเสียงตอบนางเลยอวยนาไปหาท้าวคำัน ตกสะเกอ,อยู่นางจึงหัวขึ้นด้วยเสียงซิกซ์อ้อยกว่าเก่าแล้ว่าว่ะยอมน้องซาเอามาค่ะจ้างนางสุภาเปย์มือใส่เท้าขาม,มันถาดชีดังกล่าเห็นให้เท้าขาม,มันยิ่งงงปานไก่เมาคนมันแม่นเรื่องใดกันเท้าขาม,มันสุดที่สนใจอดบ่ดได้เท้าขาม,มันเลยถามว่ามันแม่นเรื่องอย่างกันไอ้บุเห็นหู้เรื่องอย่างหมดไอหู้นางครูสมพรติโ้ยตาย บานางสุภาหนี่ก็ได้เห็ดให้อ้ายตกใจหมด